คือความมั่งคั่ง และชัยชนะ พระคัมภีร์บอกว่าไงครับ พระเจ้าข้า พระเจ้าทรงโปรดให้ท่านรับพระพรเป็นนิตย์ รับพระพรคุณต้องรับด้วยนะ พระเจ้าประทานให้แล้ว แต่ถ้าคุณไม่รับ คุณก็ไม่ได้ เอเมน พระเยซูถึงได้สอนไงครับว่า เมื่อท่านอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับ แล้วท่านจะได้รับ คริสเตียนเราต้องหัดบ้างนะ หัดเป็นโก วันนี้เรามี เรามีโค้ชอยู่ ถ้าเราไม่รับ เราก็พลาด ถูกไหมครับ ถ้าพี่เปียกคัดตัวโกมานะ ใครก็เตะบอลมานี่หลบตลอด ไม่เคยรับเลย ถามว่ามันจะได้อะไรไหม มันก็พลาด เอเมน คำว่าพลาดนี่ก็คือบาปนะครับ พระคัมภีร์ต้องการให้เรารับ พระเยซูถึงได้บอกว่าถ้าอธิษฐานจงเชื่อว่ารับปัญหาของคริสเตียนมากมายเลย ขอแบบอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ถ้าพระองค์ให้เดี๋ยวพระองค์ก็ให้ ถ้าพระองค์พร้อมในเวลาอันควรเดี๋ยวพระองค์ก็ให้มาเอง แต่พระเยซูสอนให้เรารับขณะที่เราขอ พระเจ้าประทานความรอดให้กับมนุษย์ทุกคน พระเจ้าไม่ถือโทษความบาปผิดของมนุษย์แม้แต่คนเดียว และพระองค์ประทานความรอดให้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามนุษย์ไม่รับความรอด เขาก็จะพลาดจากชีวิตนิรันดร์ เอเมน พระพรที่พระเจ้าประทานให้ คุณจำเป็นต้องอันดับที่หนึ่งคุณต้องรู้ด้วยว่ามีอยู่ ถ้าคนไม่รู้ว่าพระอย่างเช่นความรอดก็เป็นพระพรประการหนึ่ง ถ้าคนไม่รู้ว่ามันมีความรอดอยู่ มันมีทางรอดอยู่ คนก็ไม่มา แต่เพราะคนได้ยินได้ฟังและเกิดความเชื่อ และรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้รอดและเตรียมความรอดไว้ เขาจึงมารับความรอด เขาจึงได้ชีวิตนิรันดร์ แต่หลายคนจบลงแค่นี้ จากนั้นก็รอนอนความตายแล้วไปรับพระพรในสวรรค์ แต่พระพรเป็นมากกว่าพระพรที่อยู่ในสวรรค์ พระเจ้าได้ประทานพระพรในโลกใบนี้ด้วย งั้นเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องได้ยิน ได้ฟัง ได้ตรึกตรองในใจ ได้กล่าวด้วยปากของเรา และในที่สุดรับด้วยความเชื่อ ถ้าเราไม่รับความรอดเราก็ไม่รอด ถ้าเราไม่รับพระพร เราก็ไม่ได้รับพระพร เอเมน ทุกวันนี้เราอวยพรกันขอพระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าอวยพร เรามีความคาดหวังจริงไหมว่าเมื่อเราอวยพรเขาเขาจะได้รับพระพรจริงๆ ก่อนที่เราจะเทศนาเรามีการอธิษฐานอวยพรเด็ก ผมมีความคาดหวังเป็นอย่างมากว่ามันจะเป็นตามที่เราพูดทุกประการ และผมได้เห็นแล้ว ถึงการเปลี่ยนแปลง อย่างชัดเจน และผมเชื่อว่าเราจะเห็นกันมากขึ้นกว่านี้อีก เอเมน
อืม
วันนั้นเวลาใครอวยพรใครขอให้ทำมากกว่า เพียงแค่ แล้วเจอกันนะ <laughs> ก่อนมาเป็นคริสเตียน พอเราแยกจากกันเราพูดว่าไงครับ แล้วเจอกันนะ
เจอกัน
แล้วพบกันใหม่ พอมาเป็นคริสเตียนพูดไม่ได้ เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ฝ่ายวิญญาณ
ค่ะ
เราก็ต้องพูดตามเขา พระเจ้าอวยพร
ขอโทษค่ะ
แต่อะไรที่อยู่ในใจเรา แล้วพบกันใหม่นะ เพราะเหตุนี้มันถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเวลาคนอื่นเขาอวยพรเรากลับมาขอพระเจ้าอวยพรนะ เราเคยคิดที่จะรับพรอันนั้นไหม เปล่า เออ แล้วเจอกันใหม่
ขอบคุณ
<laughs> ดังนั้นเวลาเราอวยพรใคร ให้เชื่อว่าจะเป็นตามที่เราอวยพร แล้วเมื่อใครก็ตามที่อวยพรเราให้เราเตรียมถุงมือรับเอาไว้เลย เห็นไหม พระเจ้าอวยพรนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดีมาก ถ้าใครอวยพรผมนะ พระเจ้าอวยพรนะ ผมขอรับไว้ทั้งหมดเลย เอเมน ฮาเลลูยา ในกาลาเทียบทที่สามข้อสิบสามนะครับ น่าเสียดายนะครับ คริสเตียนมากมายยังเข้าใจว่าตัวเอง ถูกสาป บางคนคุณพ่อคุณแม่ อาจจะเล่นของ หรือเข้าทรงมาก่อน พอตัวเองตัดสินใจมาเชื่อพระเจ้าแล้ว ก็ยังคิดว่ามันมีคำแช่งสาป ต่อเนื่องมาจากรุ่นปู่ มาถึงรุ่นพ่อ แล้วตกทอดมาถึงตัวเอง เป็นเหตุทำให้ตัวเองไม่สามารถใกล้ชิดสนิทสนมหรือเติบโตในทางของพระเจ้าได้ การที่เขามีความคิดแบบนี้เขายังไม่เข้าใจเรื่องการบังเกิดใหม่ เพราะเมื่อคุณบังเกิดใหม่แล้ว คุณเกิดเป็นลูกของพระเจ้า คุณเข้ามาอยู่ในครอบครัวใหม่แล้ว สิ่งเก่าๆที่สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป คำแช่งสาปเก่าๆก็ล่วงไป และในกาลาเทียบทที่สามข้อที่สิบสามได้กล่าวเอาไว้ว่า พระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นความแช่งสาป พระคริสต์เป็นพระผู้ไถ่ของคุณหรือเปล่า คุณรับพระองค์เป็นผู้ไถ่ของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณรับคุณก็พ้นจากความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติแล้ว ก่อนหน้านี้เราอ่านหนังสืออะไรครับ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปด ซึ่งกล่าวเอาไว้นะครับว่าถ้าท่านไม่ประพฤติตามธรรมบัญญัตินี้ ท่านจะถูกสาปแช่ง นี่คือคำแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติ แล้วสรุปได้ว่าเป็นหนึ่ง ความเจ็บป่วย สอง ความขัดสน สาม ความพ่ายแพ้ รู้ไหมว่าคุณได้ถูกไถ่ออกจากสามด้านนี้แล้ว โดยการที่พระองค์ทรงยอมถูกแช่งสาปเพื่อเรา เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ต้องถูกแขวนไว้บนต้นไม้ ต้องถูกสาปแช่ง บนไม้กางเขนที่พระองค์ทรงถูกแขวนหรือตรึงเอาไว้นั่นเอง พระองค์รับความแช่งสาปทั้งสิ้นที่ควรจะตกลงมาบนชีวิตของคุณ หากพระองค์รับไปแล้ว หากพระองค์แบกไปแล้ว คุณไม่ต้องแบกอีก วันนี้คุณมองขึ้นไป คุณไม่ต้องมองเห็นเมฆสีเทาที่พร้อมจะ <laughs> ที่พร้อมจะฟ้าผ่าใส่คุณแล้ว คุณมองขึ้นไป คุณมองเห็นแต่พระพรเหนือชีวิตของคุณ ในข้อที่สิบสี่ เพื่อพระพรทางอับราฮัมจะได้มาถึงคนต่างชาติทั้งหลาย ในห้องนี้มีใครเป็นคนยิวบ้าง ตามสัมมโนนะ
ไม่มีค่ะ
มีไหม
ไม่มี
เราเป็นชาวอะไร ชาวไทยใช่ไหม
ใช่
เราคือคนคนต่างชาติของพวกเขาแหละ เอเมน พระพรได้มาถึงคุณแล้ว เพราะพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อ สังเกตนะครับในข้อนี้มีสองเพื่อ พระองค์ทรงไถ่เราให้พ้นความแช่งสาปเพื่อสองสิ่ง สิ่งที่หนึ่งคือเพื่อพระพรทางอับราฮัมจะได้มาถึง คุณไม่ต้องไปวิ่งไล่พระพรนะครับ พระคัมภีร์บอกพระพรจะตามทัน และข้อนี้บอกพระพรมาถึงแล้ว ตามทันคุณแล้ว เอเมน หลายคนรอเมื่อไหร่พระเจ้าจะอวยพร ไม่รู้อีกกี่ปีพระเจ้าจะอวยพร พระพรตามทันแล้วครับ นั่นคือประการที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับพระพรทางอับราฮัม ต่อมาเพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อ คุณได้ทั้งสองฝ่าย คุณได้ทั้งฝ่ายกายภาพ และคุณได้ทั้งฝ่ายวิญญาณ สำหรับคนที่เชื่อแล้ว คุณได้พระพรทางด้านทรัพย์สินด้วย พระพรทางอับราฮัม เอเมน มีใครทราบบ้างว่าอับราฮัมมั่งมีเหลือเกิน มั่งมีจนไม่รู้จะเอาทรัพย์ไปไว้ที่ไหนแล้ว เอเมน และพระเจ้าได้ตรัสว่าเราจะทำให้เจ้าเป็นคนที่มั่งมีมาก นะครับ และพระพรอันเดียวกันนั้นได้มาถึงคุณแล้ว ผมมีคำถามนะครับ ถ้าอับราฮัมอยู่ในทุกวันนี้ เขาควรจะมีเงินสักเท่าไหร่ มันจะโอหังเกินไปไหม ถ้าถ้าอับราฮัมมีสักสิบล้าน ผมว่าธรรมดาเกินไปนะ ถ้าอับราฮัมมีสักร้อยล้านนะครับ จะโอหังเกินไปไหม ไม่ อับราฮัมมีเยอะกว่านั้นเยอะ ถ้าอับราฮัมจะมีสักพันล้านนะครับ ก็ยังเล็กน้อยมากนะ เพราะสมัยนั้นเนี่ย ท่านมีมากยิ่งกว่ากษัตริย์ประเทศอื่นอีก แล้วถ้าจะมีสักหมื่นล้านนะ ถ้าวันนี้